สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ เป็น อี พี สาม เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การจัดทรงปืน อันนี้ในความตั้งใจของผมคือ จะจัดทรงให้ ไม้ที่เราเสาะรางไว้เนี่ย เจาะไกไว้แล้วเนี่ย จะจัดให้เป็นทรง จะจัดทรงให้เป็นทรงยกยิง เหตุผลเหรอ คือผมคิดว่าทรงยกยิงเนี่ย มันใช้ได้ทุกสถานการณ์ ยิงในที่แคบก็ได้ ซุ่มยิงก็ได้ แล้วก็ยิงไกลก็ได้ ยิงในที่โล่งแจ้งก็ได้ ผมก็เลยคิดว่า จะทำเป็นทรงยกยิง ในส่วนนี้นี่กำลังวาดไกอยู่นะครับ วาดไกเอาเราก็ได้แผ่นอลูมิเนียมบางๆมา ลอกแบบไกที่เราวาดเอามา ใส่อีกแถบหนึ่ง ให้มันเหมือนกัน มันจะได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เราเราลอกแบบมา มันจะค่อนข้างเหมือนกันละ อย่างน้อยใกล้เคียงแหละ ไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่เราเดี๋ยวเราแต่งเอา เดี๋ยวก็เหมือนไปเองนะฮะ เลื่อยก่อนเลย เลื่อยอย่าให้เกินเส้นนะครับ เราขีดเส้นไว้ เราอย่าเลื่อยให้เกินเส้น ยิ่งเราเลื่อยถี่เท่าไหร่ เราจะทำงานได้ง่ายเท่านั้น เพราะเราจะต้องใช้สิ่ว ในการ สกัดมันออกไป สกัดไม้ที่เราไม่ต้องการออกไป เราเลื่อยถี่ เท่าไหร่ เราจะสกัดออกได้ง่ายเท่านั้น เลื่อยไปครับ ไม้ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย ผมลืมบอกไปตั้งแต่ อี พี แรก มันเป็นไม้แบบก่อสร้าง แต่ผมไม่รู้ว่าไม้ ไม้ต้นอะไร ไม้อะไร แต่ที่เนี่ยมันเป็นไม้แบบก่อสร้าง อ่า อันนี้เลื่อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเราจะมาเอาสิ่วสกัดออก ในสกัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป ใช้สิ่วนี่แหละ ค่อยๆสกัดออกไป อย่าให้เกินเส้นนะฮะ ค่อยๆทำไป เอาสิ่วเก็บความเรียบร้อยอีกนิดนึง อันนี้มันยังอันยังไม่เรียบนี่ไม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 ่ต้องไปตกใจนะฮะ เดี๋ยวเรา ใช้หินเจียกระดาษทรายซ้อนน่ะแบบที่มันเป็นกระดาษทรายอ่ะเจียเอา แล้วก็ใช้ ดอกสว่านช่วยด้วย เอาดอกสว่านมากรอ เข้าโค้งดี มันจะสวยขึ้น เนียนขึ้น อ่าเราเก็บด้วยสิ่วเก็บรายละเอียดด้วยสิ่วให้ใกล้เคียงก่อนใกล้เคียงกับเส้นที่เราวาดไว้ อ่าเห็นไหมฮะใกล้เห็นไหมใกล้เคียงละใกล้เคียง นะ เริ่มมีสัดส่วนละ ตอนนี้เส้นที่เราตีไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องมา มาเลื่อยเลื่อยมันออกไปเลื่อยส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป เพื่อให้ปลายมันเขาเรียกว่าเรียว เรียวปลายมัน ปลายปลายปืนมันจะได้เรียวดูสวย ดูเพรียว แต่อย่าเรียก ผมไม่อยากเรียกมันว่าเลื่อยการเลื่อยนะผมอยากเรียกมันว่าการเมื่อยมากกว่า เพราะมันเมื่อยมาก แล้วเลื่อยเราเลื่อยเนี่ยเห็นไหมฮะ เราเลื่อยตามลายไม้ลายของเนื้อไม้เนื้อไม้มันเป็นทางยาวแล้วเราเลื่อยตามตามทางยาวของมันเนี่ย เลื่อยตามเนื้อไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เลื่อยยากแล้วก็เลื่อยเมื่อยมาก ถ้าเลื่อยไม่คมเนี่ยโหยิ่งเมื่อยหนักเลยครับ แต่อันนี้เลื่อยที่ผมของผมมีเนี่ยมันยังใหม่อยู่ ก็ยังพอจะเข้าอ่ะแต่นี่ขนาดเลื่อยใหม่ๆนะ ก็ยังเมื่อยเลยครับ เมื่อยจริงๆ ต้องเลื่อยกันอยู่นานนะกว่ามันจะขาดออกมาได้อ่ะ นี่ใกล้แล้วใกล้ใกล้จะขาดแล้ว ใกล้แล้ว เมื่อยจริงๆครับสารภาพเลย เอาละเอาละขาดละ ได้ละ คราวนี้ก็ลองเอาไม้ทัดไม้บรรทัดเหล็กฟุตเหล็กตัวยาวนะฮะ วัดดู อันไหนสูงเราก็ ใส่ลง เอากบใส่ลง ใครมีกบไฟฟ้าก็กบไฟฟ้าครับใครไม่มีกบไฟฟ้าก็กบมือครับ หรือใครไม่มีอะไรเลยกระดาษทรายซ้อนใส่หินเจียแล้วค่อยๆเจียครับ ค่อยๆเจียใจเย็นๆ อ้าวเจียไป ใส่ไป เอาไม้บรรทัดวัด ให้มันได้ ให้มันตรงอ่ะ แต่ส่วนนี้มัน ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะฮะจะตรงหรือไม่ตรงแต่ที่ผมบอกให้ตรงนี่ก็คือว่าเพื่อความสวยงาม เพราะอันนี้ไม่ได้มีผลกับการยิง สิ่งที่มีผลกับการยิงคือความตรงของรางที่เราเซาะนะครับ เนี่ย เอาละโอเคละใกล้เคียงแล้ว เนี่ยได้ละ อันนี้เราเราจะมาสู่ขั้นตอน ใส่ด้าม นะใส่ด้ามแล้ว อันนี้เพื่อความง่ายในการเลื่อยก็ ใช้ดอกสว่าน เจาะนำแล้วกัน มันจะได้เลื่อยง่ายๆหน่อย ไม้มันแข็งครับ ไม้ที่ได้มานี่แข็ง เดี๋ยวดูสีนะฮะสีที่ขี้สว่านใช่ไหมฮะไม้แดงด้วย แดงแดงแข็งแข็งเลย เลือกไม้แข็งแข็งจะดีนะครับแต่แต่มันมันก็เหนื่อย การเลื่อยการเจาะ แต่คุณภาพมันจะดี เพราะว่าสมมุติเราใช้ยางหลายเส้นเนี่ย สมมุติ ใช้ยางสามสี่เส้นนะ ไม้มันจะทนไหวมันจะไม่แอ่น แต่ผมกะว่าจะใช้ยางเต็มที่ก็สองเส้นนะ ผมเยอะไปผมขึ้นไม่ไหว ขึ้นยางไม่ไหว เห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ว่าถ้าเราเลื่อยถ้าเราเจาะนำเราจะเลื่อยง่าย เห็นไหมฮะมันจะง่ายแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำการ เจียแต่ง เจียให้มันเรียบร้อยหน่อย ยังไม่ต้องเน้นสวยงามอะไรมากเอาเอาแค่พอเป็นทรงก่อน พอได้ทรงก่อน ฮะ นี่เนี่ยอันนี้เป็นไม้ที่จะเอามาทำ ทำกระโจมมือ ทำ โก่งไกด้านล่าง จะเอาไม้ตัวนี้ประกบเข้าไป อันนี้ผมทำการ ทำโก่งไกอะฮะ ทำโก่งไกโก่งไกด้านล่าง เห็นไหมฮะเราเราเลื่อยทีๆ เราเลื่อยทีๆมันจะเข้าโค้งง่าย ทำให้เราใช้สิ่วในการสกัดไม้ออกได้ง่ายขึ้น แล้วเราเลื่อยอย่าให้เกินเส้นที่เราทำการวาดไว้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ นี่เราเราจะได้โก่งไกแล้วนะ ได้โก่งไกแล้ว นี่เราเราวาดด้าม ในส่วนของกระโจมมือ ส่วนของโก่งไกเราเราอยากได้รูปทรงไหนเราวาดไปเลยครับ อยากได้สั้นยาวแค่ไหนจัดไป ตามความต้องการของเราปืนของเราครับ อันนี้ มุกมุกเดิมฮะ เจาะเพื่อให้มันเลื่อยง่ายขึ้น เห็นไหม อ่า ได้แล้ว เจียแต่ง เจียแต่งด้วยใบหินเจียหรือใบกระดาษทรายซ้อนก็ได้ครับ นี่เอามาประกบติดใช้กาวร้อนหยอดครับประกบติด ในส่วนตรงไหนที่มันเป็น ช่องว่างเราก็เอาขี้เลื่อยยัดแล้วก็เอากาวร้อนหยอด นี่ผมทำการเบิกรูมันให้กว้างปากรูให้กว้างลงไปประมาณครึ่งเซน เพื่อเราจะได้ตอก ตอกอ่า ตะปูลงไปได้ลึกๆส่งตะปูเข้าไปลึกๆอีก อ่า เนี่ยเราลองเอาตะปูมาวัดดูก่อน อย่าให้ยาวมากครับ แต่ก็อย่าให้สั้น เห็นไหมตอกตะปูเสร็จแล้วก็ส่งดอกตะปูลงไปให้มันลึกๆหน่อย ด้วยเหล็กนะ น็อตตัวเล็กๆตอกเข้าไปให้ตะปูลงไปลึก เห็นไหมฮะ มันจะลงไปลึกประมาณครึ่งเซน และรูพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาขี้สว่านเอ้ยเอาขี้เลื่อยหยอดแล้วก็เอากาวร้อนหยอดมันก็จะปิดรูได้ อ่าลองใส่ลองประกอบไกดู เอาไกยัดดูก่อน มันจะเป็นทรงไหม เป็นยังไงครับได้มาแล้ว เห็นไหมฮะอ่า ได้ทรงมาหล่อ หล่อพอสมควรทีเดียว ใครอยากได้ทรงไหนจัดเลยครับ น่ะเห็นไหม มีช่วงให้ไกเดินด้วยเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำการ ขัดแต่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำการใส่อุปกรณ์อย่างเช่นปีก ฮะ ใส่ปีก ติดตั้งไก แล้วก็เจียให้เรียบร้อยเจียเข้ามือเจียให้เรียบร้อยโค้งมนกลมกลืนให้สวยงาม คลิปนี้ใครชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ